Thank you Thank you พี่โบเลสุรุตาลีสวัสดีค่ะคุณมุกมาเทวสวัสดีค่ะนอนนะเฮ้ยชิมันเชเรวันแอลฟูร์โนอัลกูรีอัลกูรีวันนี้เป็นวันก่อนปัสกวนะคะสวัสดีค่ะนอนนี่นะเอ้ยนนนี่น่าเด็ดตัวสวัสดีค่ะเจราสวัสดีค่ะ เฟรตานโนสวัสดีค่ะเซียมีน่าี่นะวันนี้มาทานข้าวที่บ้านคุณย่าค่ะทุกคนกเ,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 เราซีเก<ส> <laughs> <c oughs> ตนนันบอกว่าเดี๋ยว <Okay. S 1> ให้ <Okay. S 1> ถ่ายวิดีโอเจ่าเวลาทักทายเพราะว่าเจ่าทำสวย <c oughs> วันนี้มาทานข้าวที่บ้านคุณย่านะคะ ก่อนวันปัสกัวคะ่ะทุกคนคะ่ะแล้วก็วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์จะไปที่บ้านสวนของแจราคะ่ะไปทานวันปัสกัวนะคะอสเตอร์นี่บ้านคุณย่าคะ่ะวันก็ทํามิผัดมีโคลาดนะคะมาฝากมาให้ทุกคนมาร่วมโต๊ะกับทุกคนด้วยคะ่ะแล้วก็วันอาทิตย์กับวันจันทร์แล้วก็จะไป ที่บ้านแจระไม่รู้ว่าจะทําเมนูไหนดีน,นะคะจัดโต๊ะเรียบร้อยแล้วรอแจม,ม่าค่ะวันนี้วันอาทิตย์แจม,ม่าไปทํางานบ่ายสองถึงจะเลิกก็เลยรอค่ะเมนูที่คุณย่าเตรียมนะคะวันนี้ก็จะเป็นพาสต้านี่ผลไม้ขนมปังแล้วก็พวกแฮมตุต๊ตเเบเนอตู้ก็ไม่บ้าเบนีนเป็นเผือก กบเนยคุณย่าทำคนเดียว,ยยวยพวกชีสสิไอโกสากจานแรบกบอาหารรองท้องขนมปังอบโรยด้วยมะเขือเทศอาหารรองท้องค่ะนี่ชีสข,ขนมปังกบใส่ชีส แล้วก็ซอสมะเขือเทศรองท้องนะคะจะไม่ใช่จานที่เราจะทานนะเป็นเมนูรองท้องค่ะ bello, ma che spera che vede ti devo dire due cose due. abbiamo visto dei video quando sì. um, sì. eri giovane, ero piccola bello. comunque eri davvero un bel ragazzo bello. Bello. <ride> Questa te, so e è bello, questo ha detto, è bello e poi è capito bene, e spara è bello, è un bel ragazzo oh. eh, e, se, sì. e poi io sì. sono in una carica di un po' non posso fare ma la recita sì. eh.

Transcrição e De. Ah, mamma, devo dire una cosa. Dai, l'ho no, lo fatto... Dai, l'ho sì. no, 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 fatto... Dai, l'ho no. fatto... Dai, l'ho Ovviamente Dai, l'ho fatto... Dai, l'ho fatto nel 2000... Mamma, l'ho no. no, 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 Io, io mangio tutto ma io oggi. Quindi quello che fai pure Lo so, Parchioni e Piana, ma lo si mangio. Cioè, però quello a me mi piace... 60 kW. Non è che... Ma non è che non c'è niente. pure... Come oggi giorno di La domenica delle palme Ok, tu hai detto? Buona domenica delle palme. Buona domenica delle palme. <laughs> buona domenica delle palme. Buona domenica delle palme. Mamma. <laughs> dici buona domenica delle palme. Dici buona domenica delle palme. Dici buona domenica delle palme. Auguri, buona domenica delle palme. Buona domenica di palme.